บ่าวไทโซสวัสดีครับ ระออครับระออคุณอาคุณใดนะครับผมหรือว่าสบายดีทุกท่านนะครับ เอฟ ซี โอ้เจอจันลัน สามตัวติดเลยพี่น้อง บ่ มีบ่ เออมันลันน้ำท่วมไม่ได้บอกหรือว่าปลานะครับมาลุ้นกันครับ เอฟ ซี น้ำท่วมบ่ไม่แน่มีปลาดุกก็เมื่อกี้นี่นะมันตายแล้ว
น้ำท่วม
เออบนนี้ปลาก็มีเลย
นะ เดินลึก
มิดทีลี
เดินลึก
เออ
มีอสูมโต
กุ้งตัวหนึ่งพี่น้องกุ้งน้อยตัวหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวลั่นสามตัวรวดนะครับไม่น่าเชื่อนะครับผมไม่น่าเชื่อนะ เอฟ ซี แต่ปัญหา เออ พอดีน้ำมันท่วมจันเรานะครับผมก็เลยลั่นจันก็เลยลั่นนะครับ จันลั่น นะครับ ถ้าพูดเร็วกว่าจันลั่น เอฟ ซี อย่าพูดเร็วนะครับพูดเร็วมันเสียหายนะ เอฟ ซี จันลั่นนี่พูดเร็วเสียหายเลยนะครับผม เอ๊ะมายามนี่เสาตัวนี่ก็ลั่นครับ เอฟ ซี แต่ลั่นก็คือมั่นใจเลยครับว่ามีปลาคือปลาจะไม่อยู่นะครับผม ตายนะครับเมื่อกี้นี้ผมก็จัดไปแล้วหนึ่งตัวตายแล้วนะครับผมลั่นสามตัวติดนะครับ เอฟ ซี นี่ครับปลาดุกไอ้ดุกครับน้ำท่วมมันนะครับผมตาย นี่นะครับผม อันนี้คือเจ้าของเขานี่อ๋อนี่ นี่นี่ ตายตัวนี้ เพิ่งตาย
หาบ่มพอเขา
เออนั่นนั่นย้ำมันตัวนั้น บนนี้นั่นเด้
โอ้เดินลึกเลย
เนาะ น้ำมาจากไหนไม่รู้ครับ เอฟ ซี อันนี้คือเจ้าของจันนะครับผม แต่บนนี้ได้
มีตีหนังมัน
เออโอ้ กุ๊ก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  มีซีรีพี่น้อง บ่มีเสียงเลย
อืม
โอ้น้ำท่วมนะผมเลย ไป สะกดอ่า ไอตัวกลไกมันนะครับผม โอ้ลั่นหลอกนะครับเอาตัวนี้อีกตัวนึงนะตัวนี้ก็ลั่นครับ เอฟ ซี นี่ ไอ้หลงวุ่นวายทุกเรื่องหลงเนาะ ตายแล้วหลงเลย
นี่คือเรา
โอ้โห ปลาอะไรไม่รู้เห็นหัวพี่น้อง
เสียบแล้วอยู่เลย
เออปลามูนี่เนี่ยปลาคออยู่นี่มันปลาคอนะครับผมนอนนี่มันเบิ่งน้ำจนสั่น รึรึรึมอสองเสาที่มอ
แรง
โอ้
ปืนอย่างนี้มีปืนอย่างนี้ปืน
เออ
แรงพอ
มามาเป็นรุ่นนึงครับผม บ่มีเสียงพี่น้องมีซีรี
นี่เราก็ยืด
เฮ้ยตัวนี้คือตัวนี้เฮ้ย
ยืดแต่แล้ว
ตายแล้ว อ้าวน่าดิน่าดิ น่าดิ
นับถูกจันเว้ย
ตายบ่
ไปยังเลยมือปดุก
โอ้ไอ้ดุก เอฟ ซี โอ้ตายแล้วน้ำมันท่วมนะครับผม เอฟ ซี
เดี๋ยวมันหมอมันน้อยตาเดือดเสียเลยมันนะ
เออนี่ครับผมเซ็ตนะครับ เอฟ ซี เรียบร้อยนะครับผม
ละมอง
ไม่อยากจะเชื่อนะครับผมว่าจันลันติดกันสามตัวนะครับ เอฟ ซี ปลาตายหมดนะครับผม ดูตรงนี้บอกว่ามีตรงนี้อีกนะครับผมพี่น้อง เฮ้ยอยู่หากอยู่เร่ เร่คือรากนะครับผมสรังคือ ไผ่ที่หนึ่งเอ่อหน่อไม้ที่หนึ่งนะครับผมสรัง หมอ ไม่ลัน ตัวนั้นไม่ลันนะครับผม ถ้ามันลันคือมันก็ ครับ เห็นแต่หัวมันโอ้ปลาเยอะครับ เอฟ ซี ดูนี่โอ้ย อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวเจอกันเดี๋ยวเจอกัน ไหนตัวหนึ่ง มอมตัว เออ หาไม่เห็นไอ้ตัวหนึ่งพี่น้อง หาก่อน น้ำท่วมมันนะครับผมน้ำท่วมจันทร์นะครับ เอฟ ซี อยู่คืบอยู่คืบอยู่ในลืบหรือว่าโอ้ยโบราณโบราณ ไม่ลัน โอ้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  เอฟ ซี ดูนะครับผม โอ้ปลาเยอะจริงนะครับผม เอฟ ซี พอดีผมอยากเชื่อจันลันติดกันสามตัวนะ เอฟ ซี โอเคครับคลิปนี้ก็ฝากไว้สำนี้นะครับผมรอครับสวัสดีครับ <coughs>